เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับการเล่น Violet patch ใหม่นะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าเล่น Violet แล้วแบบรู้สึกว่ามันเกิดยากนะครับลองเล่นรูนนี้ดูนะ เป็นรูนคีสิบหกนะครับผมไม่ได้เป็นรูนอัตราคีแรง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เป็นรูนคีสิบหกนะครับ ก็รูนนี้เนี่ยใช้ก็ต่อเมื่อฝั่งตรงข้ามไม่ได้ตัวหนาเยอะนะครับ เซตไอเทมประมาณนี้นะรองเท้าวิ่งเร็วนะครับเพราะว่า ซี ซี ฝั่งตรงข้ามน้อยนะครับผม ดาบคีโบเคนโอมิแล้วก็มอร์นิ่งสตาร์ ห้อยดูดเลือดมาสามเม็ดนะครับพลังแฝงเป็นรวยเร็วนะครับผม คือรูนอันนี้เนี่ยมันเป็นรูนที่แบบว่า ยิงตัวบางนี่คือไส้แตกเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าฝั่งตรงข้ามผมเห็นฮีโร่เขาประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ มาหลอดลมมิ่งก็ไม่ได้หนานะครับผม มีเทลมีอเลสเตอร์ แล้วก็มีอ้อยก็ไม่ได้หนานะ มีแค่หยาคนเดียว เพราะฉะนั้นก็รูนคีสิบหกนี่ Violet จะโหดนะครับผม ยิงเด็กยิงสู้นะ แต่ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามตัวหนานี่ก็ไปเล่นรูนคีแรงนะครับ จะยิงแรงกว่านะครับ แต่ถ้าสมมติว่าใคร main Violet เจอตัวบางๆนี่ก็รูนนี้ยิง ไส้แตกสุดจริงๆผมบอกเลย ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นจักรเล็กนะ จักรเล็กก่อนแล้วก็ขึ้นเป็นดาบคีนะครับแล้วก็ค่อยอัปเกรดเป็นโบเคนนะ มันก็จะยิงแรงกว่าเดิมนะครับ บางคนจะออกแบบว่าดาบคีก่อนเลยก็ แล้วแต่นะครับแต่มันจะแบบว่า ต้นเกมจะยิงแบบไม่ค่อยแรงสะใจมาก โดนยิงสวนโยนยิงสวน ยิงสวนยิงสู้ดีครับผม
Dragon and Slayer have appeared.
เฮ้ย ยิงสวนไปหนึ่งที ปาไปหนึ่งทีไม่น่าจะไหวครับผมโดนจับด้วย ไม่รอดจริงๆแล้วอ้อยนี่มันยังไง เรียบร้อยของฟรี ไม่ได้ครับ เอาจริงฝั่งตรงข้าม late game น่ากลัวนะอเลสเตอร์จับเทวนาซอยนี่ก็ ก็เดียวตายแล้วนะครับ ฝั่งเราเล่นพลาดก็ไม่ได้นะ โดนจับโดนปาดโดนซอย ครบเครื่อง มากับอิฟ nate ครับผม อิฟ nate นี่ ใครเล่นเทพนี่ก็เทพเลยนะ ใครเล่นไม่เป็นนี่ก็เหงาเลย <laughs> ยิงต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่ยิงแรงเห็นไหมยิงเข้า ติดติดคี
Our middle lane tower
ต่อไปเรื่อยๆครับผม รอของสัก มีดาบขี้นะก็ จะเริ่มเห็นความแรงนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีของก็ฟาร์มฟาร์มไปนะครับผม แต่ผมแนะนำให้ออกจอก่อเล็กก่อนนะ ถ้าสมมติจะเล่นยิงแบบว่าเอา last shot ต้นเกมจะได้แบบมีเงินเร็วๆนี่ เซตนี้นี่ยิงแรงกว่า ยิงต่อไปหนึ่งที ยิงไปเด <laughs> มาหลอดนี่ อย่าให้โดนปาดพอ เฮ้ย มันช็อกวืด แต่มันปาดผมโดน โอ้โห มันยิงกันติดหัวจัด ล้างสวยมาก อิฟเนต ยังไง จังหวะนี้ เฮ้ย อืม ไปแล้วครับผม เดี๋ยวเราสไลด์ยิงให้ ยิงไป อิฟเนตช่วยที
An enemy has been defeated.
เกือบตาย เทวนาถแม่ง skill หนึ่งยิงซอยผมเกือบวูบนะครับผมเมื่อกี้ ไม่รู้ว่า mate มันหายไปไหนนะ
The shadows
เก็บเลือดก่อนเลยนะครับ
path back to glory.
ตอนนี้ยังไม่มีดาบคีนะครับผม คือถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้เนี่ยผมยิง
Change
ติดคีมากกว่านี้เนี่ย ก็น่าจะเก็บเทวนาถได้นะ แต่ตอนที่สไลด์ยิงเทวนาถเมื่อกี้นี่ไม่ติดคีนะครับ อัตราคีก็โอเคอยู่นะตอนนี้ ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อีกนิดนึงจะได้ดาบคีนะครับ เอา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 โอ้โห ตบสวยมาก ดาบคีมาแล้ว ยิงอัดหน้าไปหนึ่งที โอ้โห ไม่มี flicker ไม่งั้นยิงเทียวตาย ตบสวยมาก
An enemy has been defeated.
ต้นไม้เราโหดอยู่นะ ฟาร์มไปครับผม late game นี่เราอ้อยโหนมั่วๆนี่อ้อยไส้แตกนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ได้ป้อมล่างมา มาหลอดอ้อยจะวูบ ยังไง ยิง
Defeated.
เรียบร้อยครับผมติดขี้แตก
You can't escape my sight.
ฆ่าไปสาม assist สี่นะครับ แต่เอาจริงๆถ้าสมมติว่าเจอฝั่งตรงข้าม ซี ซี เยอะๆก็รองเท้ากัน ซี ซี นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยมันไม่ต้องออกก็ได้นะครับผม เพราะว่า ซี ซี อะไรมันไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมก็เลยออกเป็นรองเท้าวิ่งเร็วมานะ เอ้ยรองเท้าตีเร็วนะครับผม มันเลยดูแบบว่ายิงเร็วนะ
This is my true strength.
มาตอนนี้เรามีโบเคนขั้นต่อไปเราจะเป็นโอมิอาร์มนะครับ ถ้าได้โอมิอาร์มนี่ก็วูบครับผม มาหลอดเกือบตัวแตก ค่อยมาตบไปหนึ่งที ยิงเข้าไหมยิงเข้านะครับ เทวนาอยู่ด้านบน รีบไปเลยเพื่อน มันตายแน่นอน เดินกลับเนียนๆอย่างนี้ไม่น่ารอด แตกครับผมขี้พันหกครับ ยิงเทวนาติดขี้พันหกเมื่อกี้ นัดเดียว คือของแค่นี้เนี่ยก็ยิงเข้าแล้วนะสำหรับ Violet นะครับ ยิ่งแบบว่าเราเงินเยอะสุดในทีมนี่ก็ ยิงไม่เดียวตายนะ ไปป้อมแตกแล้ว
Destroyed a tower.
Does not change reality. Why does it feel so familiar?
เกมนี้นี่ขออย่างเดียวขออย่าโดนช็อก ตบสวยอือหือเทล ฟิกติดหินใช่ไหมนั่นน่ะ
Death.
<laughs> มา ยิงให้โอ้ไม่ขี้ว่ะเพื่อน โอ้โหติดมาหลอดก่อนเลยโอ้ยยังรอดว่ะเฮ้ยผมฟิกติดหินเหมือนกันยิงไปหนึ่งติดขี้พันห้าครับผม
Is that all?
<laughs> รอดได้ยังไงเนี่ยกี่เด้ย ดวงมันมาจริงๆอันนี้เอาจริงดูเหมือนติดขี้บ่อยนะครับเพราะว่ามันก็คือรูนขี้สิบหกนี่เองนะครับ ถ้าสมมติว่าเรา ห้อยเป็นรูนขี้แรงมาก็ ของแค่นี้ก็ยังไม่ได้ติดขี้บ่อยขนาดนี้นะ แต่อย่างที่บอกเลยครับว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่ได้หนาอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมก็เลย รูนขี้สิบหกนี่ โหดมาก เดี๋ยวอีกนิดนึงจะได้ Morning Star แล้วนะครับ ตอนนี้ก็พยายามยิงไปเรื่อยๆดูดเลือดทีละนิดจากรูนนะครับผม แต่ดูเหมือนว่าเลือดจะไม่ค่อยเด้งขึ้นมาเท่าไหร่นะ <laughs>
Is this power flowing within me?
ขึ้นมาทีนี้ทีนี้นิดนะครับ รีบตีเพื่อนรีบตี อีกประมาณสี่ร้อยโกผมจะมี Morning Star บอกเลยหลังจากนั้นหน้าไหนใครก็ได้ <laughs> โอ้อิฟเนี่ยโดนดึง ชิปหายแล้วครับไม่มีฟิกแล้วไม่มีใครช่วย ถ้าเมื่อกี้ผมได้ยิงสวนสักนิด น่าจะได้อยู่นะ แต่ไม่ทันจริงๆครับ ไม่ได้แล้วตอนนี้นี่อันตรายแล้วนะฮะเลทเกมเทวนาถซอยแรง
Witness my powers!
ผมจะขึ้นเป็นดาบแดงนะเกมนี้นะครับ
Now!
เพราะว่าฝั่งตรงข้าม ถ้าได้ดาบแดงนี่ ยิงสไลด์ทีเดียวอาจจะตายเลยก็ได้นะครับผม ถ้ามันคี้ทั้งสองนัดนี่ผมว่าตายเลยนะ มาหลอด มาหลอดโดนสไลด์ไปหนึ่งที แตกครับผม เวลเลตนี่เป็นตัวหนึ่งที่ เก่งมาเงียบๆตลอดนะไม่ได้หวือหวาแต่ก็แบกทีมได้ตลอดนะครับ สไลด์ยิงทีเดียวหายไปสามในสี่เอ้ยหนึ่งในสี่ โอ้เพื่อนเรา นาคอสเข้าโคตรสวย ตอนนี้ฆ่าไปเก้าเทวนานี่อยากจะสไลด์ยิงมากๆโอ้โหมันยิงติดโดนผมว่ะ ผมมีฟิกผมมีฟิก อือไม่คี สไลด์ยิงไม่คีเมื่อกี้นี่ถ้าคีสองนัดนี่ผมว่าตายในสไลด์เดียว ไม่มีดวงจริงๆว่ะที่ตอนนี้ ไม่ได้ครับเอาเข้า เพื่อนเราจะเข้าไหมเนี่ย อิฟเนตต้องกลับบ้านแล้วนะฮะ เล่นป้อมล่างดีกว่าไหม คือตอนนี้ก็ ผมก็พยายามยืน ไม่ไม่ให้ตายแค่นั้นแหละนะครับผม late game ตอนนี้ผมยิงยังไงใครก็ตายนะ ถ้าตัวเองไม่พลาดจริงๆนะครับ
This is my true
อืม ต้องรอ รอทีมเราพร้อมนะ เพราะว่าตอนนี้ทีมเราเลือดมันไม่ค่อยจะมีกันนะครับ
Witness my powers!
หรือว่าจะออกเป็นก่อเกิดดี เพราะมันดูเหมือนมันจะใกล้จบ ผมก็ไม่อาจจะพลาด
What is this power flowing within me?
เดี๋ยวออกดาบแดงมาตายตายก่อนได้ยิงนะ รอดูครับ อืม อยู่กับทีมไปก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อยโหนมา ระหว่างโหนนี่ผมก็สไลด์ยิงนี่ตัวแตกเหมือนกันนะ
Change reality.
ดูเหมือนเพื่อนจะเข้า เฮ้ย โอ้โห โดนจับแล้ว มาหลอดช็อก ผมติดหนืด อืมเพื่อนเราไหวหรือเปล่า ยังไหวอยู่ แตกไปหนึ่ง <laughs> สิบเอ็ดคิว ผมว่าจบเกมแล้วนะ ฝั่งตรงข้ามไม่น่าจะทันแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผม ก็อันนี้นี่ถือว่าเป็นรูนที่ Violet ค่อนข้างเก่งนะครับ เก่งเร็วที่สุดแล้วนะ เก่งเร็วกว่ารูน Rampage สิบเม็ดนะครับ ก็คือเอาเลทมาสิบนะ แล้วก็ค่อยดูดเลือดมาสามเม็ดนะครับ เป็นรูนที่แบบว่าถ้าฝั่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้แบบ ตัวแท้งจ๋าๆเนี่ยก็ แนะนำให้เอารูนนี้มาเนี่ย จะเล่นง่ายกว่านะครับ
I will embrace the power of darkness.
แต่ถ้าสมมติว่า ใครอยากแบบ late game แบกทีมมากๆก็รูน Rampage มาแล้วกันนะครับผมอ่ะยังไงก็ไปลองดูกันได้นะสำหรับรูน Violet รูนนี้นะครับ เซตไอเทม Violet ก็มีแค่เซตเดียวนะที่ยิงแรงนะครับ นอกนั้นก็ยิงแบบธรรมดานะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ